มีแบบนี้ที่บ้านราคาหลักแสนนะครับเช็คด่วนสามอันดับเหรียญตราแผ่นดินราคาหลักแสนใครมีเหรียญทั้งสามแบบนี้หยิบขึ้นมาดูด่วนเลยจ้าสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญตราแผ่นดินครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญตราแผ่นดินวันนี้ครับแบงค์หยิบตัวอย่างมาทั้งหมดสามอันดับที่เป็นเหรียญตราแผ่นดินที่หลายๆท่านมีพี่ๆรู้ไหมครับเหรียญรุ่นนี้มีราคาหลักแสนนะ เหรียญตราแผ่นดินรุ่นนี้มีราคาสูงถึงหลักแสนบาทใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ มีเหรียญตราแผ่นดินอยู่ที่บ้านวันนี้ครับหยิบขึ้นมาดูและทำความรู้จักไปพร้อมๆกันเลยนะครับหยิบขึ้นมาดูแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันอ่ะพี่จ๋าผมขอเสียงหน่อยได้ไหมสองร้อยกว่าท่านที่ดูอยู่ณขณะนี้ใครมีเหรียญตราแผ่นดินแบบนี้รบกวนพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ นะครับรบกวนพิมพ์คำว่ามีเพื่อเป็นการแสดงตนนะครับแล้วรบกวนกดหัวใจรัวๆให้ผมด้วยนะครับมีคนก็ถามว่ารับซื้อจริงไหมพี่มีตามแบบที่น้องหาพี่เอามาขายน้องได้สวัสดีเจ๊ตู่ครับสวัสดีพี่อำไพสวัสดีพี่โอติครับใครมีทั้งแบบที่ผมตามหาเอามาขายผมได้ในราคาหลักแสนสามอันดับที่เหรียญอันนี้เป็นเหรียญบาทเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญสลึงนะครับในบรรดานี้เหรียญห้าสิบตังค์ถูกสุดราคาหลักพันนะ นะครับสลึงราคาหลักแสนเหรียญบาทราคาหลักแสน แต่บอกก่อนว่าเหรียญที่คุณตามที่ผมตามหาเป็นเหรียญที่หาโคตรยาก สวัสดีพี่สถาพรครับไม่ใช่พวกเราทั้งหลายเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยสี่ห้าร้อยท่านเนี่ย จะพบเจอได้ทั่วไป สวัสดีพี่จงกลนีครับกว่าจะหาช่องจริงเจอหลายวันมากอ่ะนะครับฟังนะครับ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ตัวจริงคนติดตาม หนึ่งจุดเก้า ล้าน ประเมินราคาฟรีทุกชิ้นไม่มีเสียเงินนะครับมีแต่ได้เงินใครเรียกเก็บเงินคุณคือโจรขอบพระคุณครับอ่ะเรามาดูเหรียญนี้ก่อน นี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ครับ อ่ะคุณดูครับเหรียญห้าสิบสตางค์รัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญตราแผ่นดินเป็นเหรียญที่ มีอยู่เกือบครบทุกคนครับหลายๆท่านมีอยู่โคตรเยอะ บอกเลยนะหลายๆท่านมีอยู่โคตรเยอะใครที่ดูอยู่ณขณะนี้ครับ มีเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญนี้ พิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับอธิบายแป๊บเดียววันนี้คุณจะได้เจอกับสามอันดับที่มันมีราคาหลักแสน FC จ๋า FC ท่านใดที่ดูผมอยู่กราบขอบพระคุณครับฝากพี่ๆกดไลค์ฝากพี่ๆกดแชร์ FC ท่านใดมีแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามของเก่าของมีค่าทุกชนิดที่อยู่ที่บ้านของคุณเนี่ยมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปของคุณมาประเมินราคาได้เลยประเมินราคาฟรีทุกชิ้นครับหรือถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะเดินทางมาที่ร้านร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านแผนที่ตามหน้าจอครับอ่ะใครมีเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญนี้ ขอแจ้งข่าว FC ครับ FC ท่านใดอยากจะได้ของแจกของที่ระลึก ของแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ใครอยากได้ฟังนะครับรบกวนแชร์นะครับผมจะให้สิทธิ์ของแจกเฉพาะคนแชร์วันนี้แจกสิบรางวัลทาง YouTube สิบรางวัลทาง Facebook ใครอยากได้แชร์ไปยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะครับยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะขอบพระคุณครับอ่ะดูฮะเหรียญห้าสิบตังค์รัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ พี่ดูครับใครมีแสดงตัวหน่อยเร็วนะครับหนึ่งเหรียญแบบนี้คุณเอามาขายและเอามาแลกเงินที่เราได้ มาแลกเงินหลักหมื่นหลักแสน นะครับหลักล้านกลับบ้าน ใครที่มีของอยากจะขายมีพระเครื่อง ติดต่อเรามานะครับขอบพระคุณครับสวัสดีพี่สุพัฒน์ครับพี่แบงค์มีพระเครื่องอยู่ที่บ้าน เป็นร้อยองค์เลยจะติดต่อพี่แบงค์ต้องทำไงอ่ะพี่จ๋าฟังนะครับ FC ท่านใดที่มีพระเครื่องเดินทางมาได้เลยนะร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านครับนี่พี่เมื่อวานก่อนครับเพิ่งเช่านี้มาองค์เนี่ยเจ็ดหมื่นพี่ดูสภาพ พี่ดูสภาพดิเจ็ดแปดหมื่นบาทนี่คือพระของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโคครับองค์นี้ได้ชื่อว่าเป็นพระเนื้อดินที่มีราคาสวยๆหลักแสน สวยๆแบงค์รับเช่าองค์หนึ่งหลักแสนบาทนะครับใครมีพระเครื่องแบบนี้คุณติดต่อเรามาได้เลยนะนะครับนี่แล้วพี่ดูนี่เตารีดหลวงปู่ทวด นะครับแบงค์รับเช่าทุกสภาพพี่เห็นป่ะเนี่ยเคอะเคอะเละเละแบบนี้มารับเงินที่ผมได้บางท่านนะครับสภาพนี้ไม่มีใครเขาเช่านะครับแต่คุณมีแบบนี้คุณติดต่อเรามาแบงค์จ่ายด้วยเงินสดนี่แล้วนี่อันนี้เป็นเหรียญอะไรเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับวัดท่าซุงพี่จ๋าสวยๆเอามาเลยเหรียญหนึ่งหลักหมื่นสวัสดีพี่สุวรรณครับหลักหมื่นบาทมารับเงินสดกลับบ้านนะครับใครมีเหรียญแบบนี้มีพระเครื่องเนี่ยพี่ดูดิไม่ว่าของคุณจะเป็นพระเหรียญพระเก่าพระกุเนี่ยคุณมีคุณติดต่อผมมานะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุด วัดกาหลงนี่พี่ดูนะอันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมครับพี่ผมรับเช่าพระทุกหลักทุกราคาบางองค์หลักร้อยบางองค์หลักพันนะครับสวัสดีเสียตีศักดายเฮงปริญญาธรครับนี่อันนี้เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเนี่ยคุณมีแบบนี้ติดต่อเรามานะครับหรือคุณจะมีเนื้อดินแบบนี้เนี่ยนี่ดูดิ นะครับหรือคุณจะมีเนื้อดินแบบนี้พระสมเด็จโตบางกระทิง นะครับเนื้อดินพระเก่าพระใหม่พระกุแบงค์รับเช่าแน่นอนนะครับเอาอย่างนี้พี่จ๋า FC ผมขอหน่อย ผมคิดว่าคนที่เป็น FC ของผมเป็นชาวพุทธ มีพระเครื่องมีพระบูชาทุกบ้านบ้านใดมีพระบูชามีพระเครื่องไม่จำเป็นต้องขายผมนะครับแค่แสดงตัวว่ามีก็ดีใจแล้วใครมีกดเลขหนึ่งแล้วกดหัวใจเร็วๆมาไม่ว่าบ้านคุณจะมีพระอะไรนะครับพระเก่าพระใหม่พระกุคุณสามารถแลกเงินได้ใครมีพระเครื่องกดเลขหนึ่งมาครับ นะครับใครมีพระเครื่อง กดเลขหนึ่งแล้วกดหัวใจรัวๆหนึ่งนาทีเดินทางเลยครับ สวัสดี มากดเลขหนึ่งรายงานตัวแสดงตัวครับมีพระเครื่องพระเหรียญพระเนื้อผงแบบนี้มาเอาเงินกลับบ้าน FC ของผมครับผมเชื่อครับมีพระกันทุกคนนะแต่บางคนไม่รู้มูลค่าบางคนรู้ไหมพระที่อยู่ในบ้านของพี่ๆมูลค่าหลักล้านนะครับนี่เดินทางมาเลยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านไปดูเหรียญนี้กันนี่คือเหรียญห้าสิบตังค์ครับ นี่คือเหรียญห้าสิบตังค์รัชกาลที่เก้า พี่ๆฟังผมนะครับเหรียญห้าสิบตังค์ สองรุ่นนี้ มีลักษณะที่คล้ายกันแต่เป็นเหรียญที่ไม่เหมือนกันโอ้ย FC ของเรามีพระเครื่องกันเยอะเลยนะครับมีพระเครื่องกันเยอะมากนะครับอะดูครับ ใครที่ดูอยู่ณขณะนี้คุณมีเหรียญตราแผ่นดินแบบนี้ ติดต่อเรามา มาเอาเงินสดกลับบ้านครับนี่คือเหรียญห้าสิบตังค์รัชกาลที่เก้า ตราแผ่นดิน ใครที่มีเหรียญแบบนี้หยิบขึ้นมาดูครับเพราะพี่ๆรู้ไหมเหรียญเนี้ย สภาพสวยอันละพันบางคนมียี่สิบเหรียญบางคนมีสามสิบเหรียญเลยครับ จริงไหมบางคนมียี่สิบเหรียญบางคนมีสามสิบเหรียญ แต่คุณรู้ไหมครับเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญนี้มีราคาอันละหนึ่งพันนะ พี่จุดสังเกตความแพงของเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญนี้ครับ จุดแรกก่อน สร้างขึ้นในปีพศอะไรครับ สร้างขึ้นในปีพศอะไรครับ ปีพศอะไรเอ่ยอย่างที่กราบเรียนกับทุกท่านไปนะครับจุดแรกจุดสังเกตที่คุณจะต้องดูในเหรียญตราแผ่นดินเหรียญนี้ ปีพศของการผลิตเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญนี้ครับคือปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม คุณดูนะ ปีสองสี่เก้าสาม ขอไลค์รัวๆคนละสิบทีเลยครับ นะครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาไปเร็วๆนะแล้วคุณลองสังเกตดู เหรียญห้าสิบสตางค์ที่อยู่ในมือของคุณ ดูนะครับปีพศตามนี้คือปีอะไรจ๊ะ คือปีอะไรครับดูแล้วศึกษาไปพร้อมๆกันเลย อ่ะอย่าลืมนะแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับดูนะครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วเป็นปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ผมให้คุณดูตรงนี้นะ เห็นไหมครับเลขห้าสิบ ให้คุณโฟกัสพี่หมูทิพย์แชร์แล้วขอบพระคุณครับใครเป็น FC ของผมอ่ะฟังนะ ใครอยากจะได้ของแจกใครอยากจะได้ของรางวัลคลิปนี้ รบกวนแชร์ไปหนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งสิทธิ์สิบแชร์เท่ากับสิบสิทธิ์นะครับจับแจกของรางวัล Facebook สิบรางวัล YouTube สิบรางวัลขอบพระคุณครับใครอยากได้แชร์ไปแชร์เยอะๆมีสิทธิ์เยอะขอบพระคุณครับดูครับเหรียญห้าสิบตังค์รัชกาลที่เก้าเมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วคุณดูนี้ เลขห้ากับเลขศูนย์ติดกันเห็นไหมครับ ปีเก้าสามเลขห้ากับเลขศูนย์ติดกัน แล้วคุณดูนะ คำว่าปีพศคุณเห็นไหมครับ คุณดูตรงนี้นะพศสองสี่เก้าสาม เลขห้ากับเลขศูนย์ติดกันแบบนี้คุณเอามาขายผมได้อันละพันนะ สภาพสวยๆอันละพันบางบ้านมีทีสามร้อยเหรียญห้าร้อยเหรียญเลยนะครับ <coughs> บางบ้านมีทีห้าร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญเลยดูให้ดีก่อนเดินทางครับขอบพระคุณครับลำดับต่อไปครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์ครับ อันละแสน เหรียญละหนึ่งแสนบาทมีอยู่จริง ใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์เหรียญนี้บ้างแสดงตัวหน่อยครับใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆครับ เป็นเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลเก้าตราแผ่นดินเป็นเหรียญที่หลายๆท่านมีอยู่และก็เป็นเหรียญฮอตฮิตติดชาร์ตมีอยู่เกือบจะทุกบ้าน นะครับบางคนมีเหรียญรุ่นนี้อยู่เป็นพันๆเหรียญบางคนมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ห้าร้อยเหรียญแต่ แต่แล้วก็แต่สวัสดีพี่รัชพลครับสวัสดีครับพี่รัชพลนะครับแหมสวัสดีครับพี่ชายนะครับไม่เจอกันเลยนะลูกพี่นะดูนะครับเมื่อคุณมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้ ปีพศของการผลิตเหรียญรุ่นนี้คือปีอะไรครับ ปีพศของการผลิตเหรียญรุ่นนี้คือปีพศอะไรครับ มานะครับใครอยากได้ความรู้ใครมีญาติพี่น้องแชร์ไปนะครับไลค์รัวๆด้วยมีไหมมีคนมีอยู่สิบมีคนมีอยู่ห้าคนเองเหรอ สวัสดีพี่แคปเปอร์ครับมีคนมีเหรียญสลึงรุ่นเนี้ยห้าคนเองเหรอ เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ยังไงเหรียญนี้สร้างขึ้นปีอะไรครับ แอดมินดูนะใครตอบใครตอบโต้กับเราเอาไปแจก เอาไปจับแจก อ่ะดูฮะ เหรียญสลึงหรือเหรียญยี่สิบห้าตังค์ที่คุณกำลังเห็นนะต่อไปนี้ ไม่มีใครมีเลยเหรอ ไม่มีใครเห็นปีพศเลยเหรอ นะครับจุดสังเกตความแพงของเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้ครับเมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วคุณลองสังเกตดู ปีพศของการผลิตคือปีพศสองพันห้าร้อย และ เหรียญนี้ครับเก่าๆแบบนี้ครับใครมีผมรับซื้อเหรียญละสามหมื่น ถึงเหรียญละห้าหมื่นใหม่ปิ๊งเอาไปแสนหนึ่ง ซื้อจริงฮะบางคนบอกเฮ้ยแบงค์ที่แบงค์พูดอะแบงค์ซื้อจริงเปล่าเนี่ยพี่ๆตอนนี้เป็นพยานได้ แบงค์รับซื้อจริงแน่นอนครับแล้วใครมีแบบนี้ติดต่อเรามานะประเมินราคาฟรีทุกชิ้นนะครับคนติดตาม หนึ่งจุดเก้า ล้านประเมินราคาฟรีทุกชิ้นไม่มีเสียเงินมีแต่ได้เงินครับดูนะครับเหรียญยี่สิบ รัชกาลที่เก้าปีสองพันห้าร้อยจุดสังเกตครับ อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบแบบนี้ดีกว่าอ่ะคุณดู อ่ะพี่เห็นไหม พี่เห็นไหมมีใคร เห็นจุดสังเกตความแพงบ้าง เหรียญทั้งสองเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มันเหมือนกันอ่ะคุณดูด้านหลังนะนี่ด้านหลังนะอ่ะแล้วคุณดูด้านหน้า เหมือนกันไหมครับ พี่ชมดบอกว่ามีหลายเหรียญทักมาได้เลยจ้ามีพี่ต้องติดต่อน้องมา เนี่ยสวยๆอันละแสนเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ สวยๆเอาไปอันละแสนใครไม่ซื้อติดต่อผมมา อ่ะแล้วเราดูนี่ เหรียญยี่สิบห้าตังค์ รัชกาลที่เก้า สวัสดีพี่วัชรินทร์นะ เมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วคุณดูครับทั้งสองเหรียญมีลักษณะที่คล้ายกันแต่เป็นเหรียญที่มันไม่เหมือนกันซ้ายมือจึงมีราคาอันละแสนขวามือจึงมีราคาอันละหนึ่งบาท ราคาต่างกันหนึ่งแสนเท่าหากคุณไม่ได้ดูตรงนี้ จริงป่ะราคาห่างกันหนึ่งแสนเท่าหากคุณไม่ได้ดูตรงนี้เหลือแต่เหรียญตัวไม่แพงครับนี่แหละครับตัวแพงคุณหยิบขึ้นมาแล้วคุณดูตรงนี้ ไปพร้อมหรือยังขอไลค์รัวๆคนละสิบทีครับ ดูนะครับจุดแรกที่คุณดูเลยคือปีพศสองพันห้าร้อยจะต้องเป็นปีพศนี้เท่านั้น ย้ำนะครับจะต้องเป็นปีพศนี้เท่านั้นปีอื่นยังไม่มีราคา ดูนะครับ เลขราคาคือยี่สิบห้าสตางค์ เห็นไหมฮะเลขราคาคือยี่สิบห้าสตางค์ เห็นไหมครับเลขยี่สิบห้าตังค์ทั้งสองเหรียญมันไม่เหมือนกัน คุณเห็นไหมเลขยี่สิบห้าสตางค์ทั้งสองเหรียญนี้มันไม่เหมือนกันคืออะไร ฝั่งซ้าย มันเป็นตัวหนังสือที่เล็กและมีช่องว่างระหว่างเลขสองกับเลขห้า เหรียญธรรมดาจะติดกันแบบนี้เลยอ่ะคุณดูนะ เหรียญธรรมดาเลขสองกับเลขห้าจะติดกันแบบนี้เหรียญที่มีราคาเลขสองกับเลขห้าจะมีช่องว่าง ดูแค่นี้เองจุดที่สามจุดจ่ายตังค์ครับ ดูนะจุดที่สามจุดจ่ายตังค์นะ หากคุณไม่ได้ดูคุณจะพลาด ขายไปราคาห่างกันแสนเท่าครับดูครับ ขีดตรงนี้ชี้ลงที่กลางพอพานคุณเห็นไหมครับ ฉีดขีดตรงนี้ชี้ลงที่ปลายพอพานแบบนี้ไม่มีราคาอ่ะผมออก เห็นไหมครับเหรียญตามหน้าจอคือเหรียญที่มีราคาขีดตรงนี้ลงกลางพอพานแบบนี้อันละแสนใครมีคุณติดต่อผมมาแบงค์รับซื้อแน่นอน แบงค์รับซื้อแน่นอน คุณฟังนะครับ ประเมินราคาฟรีทุกชิ้นไม่มีค่าใช้จ่ายดูให้ดีก่อนเดินทางนะ นะครับย้ำแล้วนะครับดูให้ดีก่อนเดินทางอ่ะ ลำดับที่หนึ่ง ของเหรียญตราแผ่นดินเหรียญหนึ่งบาทสวัสดีพี่วุฒิครับเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินที่มีราคา อันละแสนอันละสองแสนอันละสามแสน ใครมีเหรียญตาแผ่นดินที่เป็นเหรียญบาทรุ่นนี้ แสดงตัวกับผมหน่อยจะได้ไหมครับใครมีพิมพ์มีครับแล้วกดหัวใจรัวๆมา แสดงตัวกับผมหน่อย สวัสดี FC ครับ สู้เพื่อครอบครัวแม่ชื่อดีจริงๆพี่นะครับทุกคนก็สู้เพื่อครอบครัวนะครับนะครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญนะครับเป็นสถาบันหลักของพวกเรา นะครับอะดูนะครับ พี่เห็นไหม เหรียญตาแผ่นดินใครมี อันละแสน สองแสนสามแสนบาทสวัสดีพี่สุพัฒน์นะครับ บางคนมีแต่คุณไม่รู้จะเอาไปขายใคร บางคนมีแต่ไม่รู้จะไปขายที่ไหน บอกเลยไอ้แบงค์ซื้อของคุณอย่างแน่นอนครับอันละแสนนะใครมีพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับอธิบายสิบวินาที คุณรู้เรื่องเลย นะครับคุณรู้เรื่องเลยสวัสดีพี่สุริยนต์ครับ นะครับใครเป็น FC ของผมขอไลค์รัวๆคนละสิบทีได้ไหมหน้าจอมันโล่งมากเลยตอนเนี้ย เคาะจอเคาะใจแอ่ต้องใช้คำกันแล้วเขาบอกอะไรนะเคาะจอเคาะใจครับ แบบนี้ครับ อันละแสนครับ เนี่ยมีป่ะ สวัสดีทุกท่านครับไลค์รัวๆกับงามๆครับ เนี่ยเหรียญบาทที่คุณเห็นเนี่ยอันละแสน บางคนมีอยู่แต่เฮ้ยไม่รู้จะเอาไปขายใคร บางคนมีอยู่แต่เฮ้ยไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหน อ่ะพี่ดูฮะ เหรียญบาทเหรียญนี้สร้างขึ้นปีอะไรครับ เนี่ยเพิ่งไม่กี่ปีนี่เอง นี่นี่นี่พี่อำพันธ์บอกมีสี่เหรียญนะ มีสี่เหรียญเอาไปเลยสี่แสน ใครที่คิดว่าตัวเองมีเหรียญนี้พิมพ์มีครับแล้วกดหัวใจรัวๆมีคนมีอยู่ห้าคน นะครับตอนนี้มีคนมีอยู่ห้าคน เพราะว่าอะไรว่าแต่เดี๋ยวพอหลังจากจบไลฟ์ปุ๊บ มีคนมีเป็นหมื่นเลยครับ แต่อะไรรู้ว่า คนที่มี เหรียญรุ่นนี้จะต้องเป็นคนที่โชคดีสวัสดีพี่พิมพาครับ จะต้องเป็นคนที่โชคดีและ และอะไรรู้ว่า มีเหรียญแบบนี้อยู่ที่บ้านหยิบขึ้นมาดูครับจุดสังเกตความแพงครับเหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้า นะครับเหรียญนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้คุณดูนะครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบบล็อกแรก คุณดูนะครับคำว่ารัชกาลที่เก้าอยู่ด้านบนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ด้านล่างและพอคุณพลิกกลับมาที่ด้านหลังครับคุณจะเห็นคำว่าหนึ่งบาทรัฐบาลไทยพศสองห้าศูนย์ห้า จุดสังเกตความแพงให้คุณดูที่ตรงนี้ครับเดี๋ยวจะไปแล้วครับขอไลค์รัวๆครับใครดูอยู่ไลค์รัวๆมาเลย แสดงตัวหน่อยซิว่า FC ของเราเนี่ยหนาแน่นไอ้แบงค์ซื้อจริงไอ้แบงค์ไม่โกหกไอ้แบงค์ไม่หลอกลวงดูนะครับหยิบขึ้นมาแล้วคุณดูครับจุดสังเกตความแพงคืออ่ะเดี๋ยวเอานี่ออก อันนี้ชัดกว่าปะ จุดสังเกตความแพงของเหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้เมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับ คุณดูนะปีพศในการผลิตคือปีศูนย์ห้าคุณเห็นไหม เหรียญเป็นเหรียญตราแผ่นดินนี่พี่เห็นไหมยอดเจดีย์ตรงนี้ชี้ไปที่คำว่ายอยักษ์ของคำว่ารัฐบาลไทย วันนี้ครับคุณสัญญากับผมได้ไหมคุณจะกลับไปดูเหรียญที่บ้านของคุณและ ศึกษา หากคุณพบเจออยากจะขายและอยากจะรับเงินแสนกลับบ้าน คุณนำเหรียญนี้เดินทางมาที่นี่ครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านรับซื้อแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชาหากคุณมีแล้วอยากจะขายติดต่อเรามาครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพี่จ๋าใครที่ดูอยู่มาถึงตรงนี้กราบงามๆครับแบงค์มีของมาแจกใครอยากได้ของแจกใครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะไลค์รัวๆแล้วกดแชร์ไปยิ่งแชร์เยอะยิ่งมีสิทธิ์เยอะวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีจ้า